เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย ศิลปะกับชีวิตเป็นของคู่กัน ธรรมชาติดนตรี กีฬา ปรัชญาศิลปะ เป็นส่วนหนึ่งของงานที่ทำให้คนมีความสุข ศิลปะไม่มีถูก ไม่มีผิด ไม่มีพิษ ไม่มีภัย ไม่มีใครดีกว่าใคร ไม่มีใครงามกว่าใคร ใครคิดอะไรจินตนาการขึ้นมาก็เป็นศิลปะได้ทั้งสิ้น แม้แต่ศิลปะที่เกี่ยวข้องกับงานที่มนุษย์จินตนาการขึ้นมา หรือธรรมชาติมันรังสรรค์ขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นศิลปะเหมือนกัน อาตมาภาพมาที่หอศิลป์เขาใหญ่ ซึ่งเป็นหอศิลป์ที่มีความหมาย เป็นหอศิลป์เปิดกว้าง เป็นพิพิธภัณฑ์เปิดก็เห็นว่ามีความงดงามอยู่ที่มนุษย์สร้างขึ้นมา ขณะเดียวกันก็เห็นมีความงดงามที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา เป็นหอศิลป์ที่พอจะบันเทิงใจ ทำให้มนุษย์หลุดออกไปจากกติกาของชีวิตที่มันมีมากจนเกินไปหรือการได้การเสีย กำไรขาดทุนที่มีมากจนเกินไป หลุดออกจากกาลเวลา อาตมาภาพอยากให้มองให้เห็นว่าศิลปะไม่จำกัดด้วยกาลเวลาขอบเขต อายุ หรือว่ารูปทรงใดๆทั้งสิ้น แต่ศิลปะเป็นสิ่งที่เราทำได้ทุกอย่าง หลุดออกไปจากกฎกติกา เมื่อไหร่ก็ตามเรายังมองเห็นศิลปะเป็นความถูกเป็นความผิดเมื่อนั้นเราก็ยังเข้าไม่ถึงศิลปะ ถ้าเราเข้าใจถึงศิลปะแล้วเราจะเข้าใจว่าศิลปะไม่มีถูกไม่มีผิดที่เราเครียดทุกวันนี้ก็เพราะว่าเรามีขาดทุนมีกำไรมีถูกมีผิดมากจนเกินไป จนกระทั่งมนุษย์ถูกมัดตราสังด้วยเงินตรา ด้วยถูกด้วยผิดด้วยขาดทุนกำไร ฉะนั้นถ้าเราอยากมีความสุขในชีวิต อยากหาความหลุดพ้นก็จงมาดูว่าทำไมจมูกเป็นม้า <laughs> หน้าตาเป็นคนอ่าทำไมพรหมสี่หน้าทำไมมีรูปอ่ากินรีทำไมมีรูปพระพิฆเนศรูปลักษณะทำไมจึงต่างกัน เขามีปรัชญาชีวิตซ่อนอยู่ณรูปภาพเหล่านั้น นี่ก็มีรูปเป็นคนนะ แขนขาเป็นคน หน้าเป็นนก มีปีกมีแขน โยมคิดดูก็แล้วกันว่า มันมีปรัชญาในตัวของศิลปะ ทุกอย่าง ที่หอศิลป์แห่งนี้น่าสนใจมาก มีความ งดงามที่น่าอัศจรรย์ เห็นแล้วก็ บ่งบอกให้รู้ว่าคนที่มาจินตนาการ มาคิดค้นเนี่ยสามารถจะทำได้ทุกอย่าง คุณโยมคิดดู เห็นไหมมีสัตว์นานาชนิด ทำให้เราได้มองเห็นว่าอ๋อ จิตของมนุษย์เนี่ย มันไม่มีคำว่าวิปริตหรอก ไม่มีใครวิปริตไม่มีใครเป็นบ้า ในความเป็นบ้าของคนเนี่ย คนดีก็ไปคิดว่าคน อื่นเป็นบ้า ในขณะที่ความรู้สึกของคนบ้าอาจจะมองเป็นคนคนดีๆนะว่าเป็นบ้าก็ได้ เราจะไปรู้ได้อย่างไร ฉะนั้นต้นไม้ที่หงิกงอต้นไม้ที่ มีหนามต้นไม้ที่ มีรูปทรงแปลกๆมันก็เป็นศิลปะอยู่ในตัว เราไม่ต้องไป บอกว่า ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นมันควรจะเป็นอย่างนี้อ่า นั่นเป็นความคิด ของเราเอง นี่เห็นหรือยังว่าทรงผมของคน ผู้นี้ <laughs> เป็นทรงผมที่ มีสิงสาราสัตว์ ในสมองของคนเนี่ย อาจจะเป็นสมองที่เต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์นานาชนิด เป็นทั้งคนเป็นทั้งกระต่าย เป็นทั้งสัตว์ดุร้าย เป็นเสือเป็นสิง นี่ในความความหมายเนี่ยมันมีเยอะไปหมดเลย ดูรูปทรงแล้วเราก็ ให้ดู ความหมาย ของรูปภาพของรูปปั้น หุ่นต่างๆด้วยอืม อืม นี่ กา อืม นี่กานี่คน ความหมายคืออะไรสักยันต์เต็มเลย ตีความหมายอะไรก็ได้ยังไงก็ได้ ได้อารมณ์เหมือนกันหมดเลย หูกลาง อืม อันนี้ไม่ใช่เท้านะ นมยาน อ่า <laughs> น่าดูทุกรูปน่าดู น่าดูน่าชมไปหมด นั่งสมาธิภาวนา จูงลากแบกหาม มนุษย์ทุกคนก็เรียกว่าแบกภาระแบกสังขารแบกความรับผิดชอบ ตั้งแต่เกิดเศรษฐีก็แบกหนักหน่อย อืมก็มาผ่อนคลายด้วย อารมณ์ศิลปะนี่แหละ คนจนก็มีหนี้น้อย มีหนี้หมด อืมไม่หนี้ทรัพย์สินเงินทองก็หนี้ อารมณ์หนี้ความรักหนี้ความรู้สึก หนี้แผ่นดินหนี้ความกตัญญูกตเวทีทุกคนเกิดมา ต้องใช้หนี้กันทั้งสิ้น ไม่มีใครที่ มีอิสระเสรีภาพถ้าเราไม่เข้าใจ ชีวิต ก่อนตายอย่าไปหวังพระนิพพานว่าตายแล้วจะไปนิพพาน ไปอยู่ในป่าในดงจะพ้นจาก กิเลสตัณหาไม่มีหรอกกิเลสตัณหามันอยู่ที่ความสมดุล ของอารมณ์มันเหมือนกับเซรุ่มกำจัด พิษงูวัคซีนกำจัดไวรัส ถามว่าเซรุ่มมาจากไหนก็มาจากพิษงูนั่นแหละ ถามว่าวัคซีนมาจากไหนก็มาจากไวรัสนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราก็ เห็นอะไรก็คิด เป็น ธรรมะเห็นอะไรก็คิดเป็น ศิลปะและศิลปะมันก็จะเป็นตัวบำบัดเยียวยาชีวิตของเรา ในวางก็มีว่าง ในเสียมีได้ ในทุกข์มีธรรม ในกิเลสก็มีนิพพานในวัฏสงสาร ก็มีบุญบารมี คิดอย่างนี้ได้แล้วใจของเราก็ เบาและ ถึงนิพพานขอเจริญพร